บางประโยคเหมือนจะเป็นแค่คำเล่า แต่สำหรับบางคนมันคือทั้งชีวิตที่ต้องแบกเอาไว้ ไม่เคยได้พักเลยสักวัน ผู้ชายคนหนึ่ง ชื่อว่าก้อง ผู้ชายที่โตมาในบ้าน ที่เต็มไปด้วยเสียงทะเลาะทุกคืน ทุกวันไม่มีวันไหนที่เขาจะหลับลงอย่างสงบเหมือนเด็กคนอื่น บ้านของเขาไม่เคยมีคำว่าอบอุ่น มีแต่คำเหน็บแนม เสียงป่าของ เสียงด่าทอ และคำพูดที่เจ็บกว่าอะไรทั้งหมดที่พ่อแม่เคยขว้างใส่กัน ใครมองจากข้างนอกก็คงคิดว่าเป็นครอบครัวธรรมดา แต่สำหรับก้องมันคือสนามรบที่เขาต้องอยู่ในนั้น จนหัวใจด้านชา ตอนเด็กก้องชอบหลับตา แล้วเอามือปิดหูแน่น พยายามปิดเสียงทุกอย่าง เหมือนหวังให้โลกใจดีกับเขาขึ้น อีกนิดเดียวก็ยังดี แต่เสียงพ่อแม่ทะเลาะกัน มันดังพอที่จะลอดผ่านมือเล็กๆของเขาเข้ามาทิ่มใจ ทุกครั้ง และวันหนึ่ง ทุกอย่างก็พังลงแบบโหดร้ายที่สุด พ่อแม่หย่ากัน ต่อหน้าเขาไม่มีคำอธิบาย ไม่มีคำขอโทษ มีแค่ลมหายใจสั่นๆของทุกคน กับเด็กคนหนึ่งที่ต้องยืนดู ครอบครัวของตัวเอง แตกสลาย แบบไม่มีอะไรหยุดได้ ภาพวันนั้นฝังอยู่ในใจเขายาวนานกว่าแผลใด ๆ ที่เขาเคยเจอ เมื่อโตขึ้นกองเข้ามาทำงานในโรงงาน ชีวิตเรียบง่าย แต่ไม่เคยง่ายจริง ๆ เพราะเขาต้องได้ยินประโยคเดิมที่แทงใจ ซ้ำๆทุกวัน โตไป มึงก็ต้องเลิกกัน เหมือนพ่อแม่มึงแหละ คนแบบมึงไม่มีทางมีครอบครัวดีๆ ได้หรอก เกิดมาก็สวยแล้ว ก้องไม่เถียง เพราะไม่รู้จะเถียงยังไง แต่ทุกคำมันเหมือนมีดที่คอยกรีดแผลเก่า ให้เปิดเรื่อยๆ ไม่มีวันสมาน แต่ในโลกของคนที่เจ็บมาเยอะ ก็ยังมีบางอย่างโผล่เข้ามา เพื่อให้รู้ว่าชีวิตมันไม่ได้ใจร้ายเสมอไป ผู้หญิงคนแรกคือหนึ่งในนั้น ตอนแรกเธอดี ดีจนก้องคิดว่า นี่แหละ ความรักที่เขาตามหามาตลอด เธอใส่ใจ พูดดี ส่งข้อความให้กำลังใจ โทรหาตอนเขาเหนื่อย อยู่ข้างๆในวันที่เขาท้อ เธอทำให้ก้องเชื่อว่า บางทีเขาก็อาจมีสิทธิ์ได้รักเหมือนคนอื่น แต่นานไปความหวังก็แตกละเอียด เพราะเขารู้ว่าเธอคนนั้นไม่ได้รักเขาคนเดียว เธอคุยหลายคน และทุกอย่างที่เคยสวยงาม กลายเป็นคำโกหกทั้งหมดก้องเสียใจ เสียใจจนเหมือนย้อนกลับไปเป็นเด็กที่ยืนดูครอบครัวตัวเอง แตกสลายตรงหน้าอีกครั้ง วันนั้นเขาบอกตัวเองว่าคนที่โตมาในบ้านที่ครอบครัวพัง อย่างเขาไม่มีสิทธิ์จะสร้างครอบครัวดีๆขึ้นมาได้